สวัสดีครับท่านผู้ชมพวกผม บี เจ เจ โอ สอง บิ๊กจอน JO สอง Official นะครับวันนี้ก็เรามาส่งหลานลงไปโรงเรียนนะครับเรียนใกล้ๆบ้านนะครับ หลานคนเล็กสุดนะครับ ผู้หญิงนะครับ อายุสี่ขวบนะครับ ไปโรงเรียนแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาถ่ายคลิปนะครับ ท้องทุ่งนานะครับ โอเคครับ ท้องทุ่งนานะครับ สวยงามมากนะครับ คือทอดบ้านไหมครับ เอฟ ซี ลิงน้อยทั้งหลายนะครับ ครับนู่นนะครับ เขาใหญ่นะครับตำบลเขาสามสิบหามนะครับ ที่ผมอยู่นะครับ นี่นะครับมานะครับนั่นเป็นเทือกเขา เขา เขาสูงนะครับ เขาสูงที่มีวัดเขาสูงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปกันนะครับ ทางโน้นนะครับ ทุ่งนากว้างใหญ่นะครับ อันนี้เป็นเขาสามสิบหามนะครับ อยู่หลังบ้านผมนะครับ เขาลูกนี้ เราก็จะไปรีวิววัดกันนะครับ นี่เขาใหญ่นะครับ อยู่ในตำบล เราเรียกเขาพระครับ เขาพระ เขาพระ นี่ครับนักจักรครับ ตอนนี้กำลังข้าวกำลังหวานนะครับ โตแล้วนะครับ เราก็มีฉีดยาข้าวกันนะครับ ฝั่งโน้น นี่เราก็มาถ่ายทำนะครับ ถ่ายทำวิวนะครับ ไปส่งหลานไปโรงเรียนนะครับ ตอนเช้าประมาณเจ็ดโมงกว่าๆนะครับ วันนี้หลานพ่อแม่เขาไม่อยู่นะครับ เป็นน้องสาวอีกคนนะครับมาอาศัยกันอยู่นะครับ สองคนก็เรียนโรงเรียนมัธยมไปแล้วนะครับ ขับมอเตอร์ไซค์ไปเองนะครับ คนเล็กนี่ทุ่งแสงทอง มองสวยวิไลชาวนาก็เริ่มทำนากันนะครับ นาผมอยู่พิจิตรนะครับ ตอนนี้ให้คนเช่าอยู่ ตอนนี้เขายังไม่เช่านะครับ กลัวน้ำท่วมนะครับ น้ำมาเริ่มมาแล้วนะครับอำเภอโพธิ์ทะเลนะครับเราไปดูเขาทำนาหว่านข้าวกันนะครับดำนานะครับ ชาวนา ดำนานะครับคิดถึงบรรยากาศนะครับ บรรยากาศท้องนานะครับ ทุ่งนาเขียวขจีครับสดสดชื่นครับ คนยาข้าวนะครับ มันก็ ดำนาครับ ดำนากันนะครับ ผ่อนยาข้าวนะครับ นู่นนะครับเขาสูงครับเขาสูงเห็นลิบๆนะครับเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ โน่นครับ เห็นลิบๆนะครับ เห็นลิบๆจุดตีนเขานะครับ อาจจะภาพแตกนะครับนะครับ มันไปไกลนะครับอยู่แต่ตำบลตำบลเดียวกันนะครับตำบลเขาสามสิบหาบนะครับ แหล่งท่องเที่ยวที่ชื่อเสียงดังที่สุดในอำเภอนะครับท่ามะกา มีวัดสวยงามครับมีสถานที่ท่องเที่ยวหลายอย่างนะครับ ศาสนสถาน หลายแห่งครับวัดเขาช่องนะครับอยู่ด้านนี้นะครับ ไปจากด้านนี้นะครับ ไปจากด้านนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวเราก็จะไปรีวิววัดเขาช่องกันนะครับ วัดดังประจำอำเภอท่ามะกานะครับ เออตอนนี้ก็ มาชมกันต่อนะครับท้องทุ่งนา งู บ้านเขา ครับโรงเรียนบ้านวังหินนะครับ ไอ้น้องหินนะครับโรงเรียนน้องหิน เรียนตั้งแต่ประถม อนุบาลยันประถมนะครับ ก็ เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันนะครับ อืม ชื่อ ปาร์ตี้นะครับปาร์ตี้มารับ มานี่ปาร์ตี้มา ปาร์ตี้ ขึ้นมา ขึ้นมา เร็ว ปาร์ตี้ขึ้นมาเร็วเร็วไม่เข้าบ้านนะ หมาผมนะครับชื่อปาร์ตี้นะครับ เป็นผู้หญิงนะครับ มา มา เข้าบ้าน ตะปบสักหนึ่งที วิ่งวิ่งไปแล้วครับ วิ่ง วิ่งมา เร็ว มา นี่แม่เขาเขานะครับ แม่ของปาร์ตี้ มา เร็ว มานี่ มา มาเร็ว มา มาเร็วมาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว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  นี่ครับเขากระอางครับผมจำชื่อหมู่บ้านไม่ได้ชื่อหมู่บ้านหมู่บ้านบ้านเขากระอางนะครับหมู่เจ็ด อยู่เขาหลังบ้านนะครับ แล้วก็มีเขาพระอยู่หน้าบ้านนะครับ หมู่เจ็ดบ้านเขากระอางนะครับ ก่อนจะจากกันนะครับก็ขอ ติดตามช่อง Big John เจ โอ วัน นะครับ เจ โอ ทู นะครับ Official นะครับ Big John เจ โอ ทู Official นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ